สวัสดีครับวันนี้เคลิ้มพาเที่ยวจะพามาเที่ยวถ้ำมงคลครับก็อยู่ในตำบลหนองชุมพลครับอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีครับไปครับไปรับชมภายในถ้ำแล้วก็กฎระเบียบต่างๆ ก่อนเข้าถ้ำครับไปครับนี่ครับเข้ามาก่อนถึง ทางเดินเข้าถ้ำก็ จะมีป้ายบอกข้อมูลต่างๆให้เพื่อนๆได้อ่านแล้วก็ได้รับชมกันนะครับ นี่ครับแล้วก็มี 16 ข้อปฏิบัติควรรู้ไว้ครับก่อนเข้าถ้ำครับ นี่ครับ แล้วก็นี่ครับทางเดินเข้า นี่ครับมีป้าย ก็จางแล้วครับไปครับลุยเดินเข้าไปกันครับ นี่ครับทางเดิน เอาไปว่าเดินถึงถ้ำเลยครับไม่ต้องตัดต่อเลยนะครับ อ๋อเดินไม่ไกลครับ นี่ครับ เดินมานิดนึงจากป้ายไม้ก็ นี่ครับโอ้ ก็จะเป็นถ้ำขนาดใหญ่เลยครับ โอ้โหมองจากปากถ้ำมาโอ้โหเป็นถ้ำที่กว้าง ใหญ่มากครับแล้วก็มี หินย้อยโอ้โหลงมาสวยงามครับจริงครับ โอ้แต่ขนาดถ้ำโหกว้างมากครับ แล้วก็สวยงามจริงๆครับ เป็นถ้ำที่กว้างมากเลยครับ โอ้แล้วดูหินข้างบนครับแต่ตอนนี้เคิร์มหาทางลงไม่ได้ครับ โอ้ นี่ครับเคิร์มไต่ต้นไม้ลงมาครับหาทางลงไม่เจอครับแต่ไม่กล้าลงไปครับ โอ้ แต่ภายในถ้ำนี่กว้างจริงครับ แล้วหินสวยมากครับ signature นั้นก็ น่าจะเป็นจุดนั้นนะครับก็ มีรูปปั้นน่าจะเป็นเสด็จพ่อร.5ครับ โอ้ แล้ว ก้อนหินย้อยลูกนั้นก้อนนั้นสวยมากครับ โอ้ภายในถ้ำครับ นี่ครับโอ้ ดูครับ โอ้สวยงามจริงครับ โอ้สวยงามจริงครับถ้ำนี้เล่นกับสงบครับ แล้วเคิร์ฟมาคนเดียวด้วยครับ แล้วดูครับดูบรรยากาศโอ้โห สวยงามจริงครับ เงียบสงบ และนี่แหละครับก็คือความงดงามของ ถ้ำมงคลครับ โอ้สวยงามจริงครับเงียบสงบครับ แต่รอบนี้ เคิร์มหาทางลงถ้ำไม่เจอครับเดี๋ยวรอบหน้าเคิร์มต้องมาแก้ตัวใหม่ โอ้โหแต่ว่าถ้ำนี้สวยสดงดงามจริงครับ อื้อหือ สวยงามจริงครับและนี่แหละครับคือความงดงามของถ้ำมงคลครับ ตำบลหนองชุมพลอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีครับโหแต่รอบนี้เคิร์มมาคนเดียวครับบรรยากาศน่ากลัวอยู่เหมือนกันครับ แต่ความสวยงามของถ้ำโหสวยงามจริงครับ แต่รอบนี้เคิร์มหาทางลงไม่เจอจริงครับ ใครรู้ทางลงคอมเมนต์บอกเคิร์มหน่อยครับเดี๋ยวรอบหน้าเคิร์มจะมาถ่ายแล้วก็ ลงไปในภายในถ้ำให้ชมครับ แต่รอบนี้หาทางลงไม่เจอจริงๆครับ เดินไปรอบแล้วครับนี่ครับ เดินไปรอบทางนู้นแล้วก็ไม่ได้ครับ <laughs> ตื่นเต้นมากครับวันนี้โอ้โหมาคนเดียวด้วย ดูครับ แล้วบรรยากาศโอ้โหเงียบสงัดเลยครับ โอเคครับ วันนี้เคลิ้มพาเที่ยวก็สวัสดีครับ ฝากกดติดตามเพจเคลิ้มพาเที่ยวไว้ด้วยนะครับ